ราคามันหายจากป้ายแดงไปครึ่งต่อครึ่งและออกรถแบบฟรีดาวน์โคตรสวยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ มาครับ เอาใจคนรักรถทรง crossover แบบ ห้า ที่นั่งทรงรถ ห้า ประตู ตัวนี้ครับเป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด E รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็จะเรียกว่ายังไงดีมันเป็นตัวโฉม Minor Change ของ HR-V อีกรุ่นหนึ่งก่อนหน้านี้ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างในราคาป้ายแดงมันเป็นตัวรุ่นเริ่มต้น เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ใน หนึ่งจุดแปด ตัว E ด้านหน้านะครับ ตัวไฟเนี่ยก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ สอง ดวง แล้วก็จะมี Daytime Running Light ส่วนตัดหมอกเนี่ยจะเป็นหลอดสีเหลืองแบบธรรมดา กระจังหน้านี่ก็จะเป็นสีเทาเงินนะฮะแบบด้านนะครับ โลโก้โลโก้โคมงโครเมียมอะไรพวกนี้เหมือนเดิม คราวนี้เนี่ยขออนุญาตแนะนำตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดแปด iVTEC แน่นอนอยู่แล้วว่าก็จะเป็นในรหัสตัวเดียวกับพวก Civic นะครับ ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตร นี่คือรถอายุ เจ็ด ปี แต่ดูในเรื่องตัวสภาพ รถสวยมากนะครับ เดิมๆสนิททุกจุดหมดเลย คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนส่งมอบ เดี๋ยวเราก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ผ้าบงผ้าเบรกน้ำมันเบรกน้ำยาหล่อเย็น ตัวเฟืองทงเฟืองท้ายและพวกนี้จัดการให้ใหม่ทั้งหมด ส่วนฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงเนี่ย ตรงเนี้ยคือของเดิม แล้วก็แผงหลังเครื่องยนต์ก็มีนะครับ คราวนี้คือเราจะเห็นได้อีกจุดหนึ่งก็คือ ตัวแต้มสติกเกอร์บาร์โค้ดใต้ฝากระโปรงแบบนี้นะครับ อันนี้คือมันแน่นอนอยู่แล้วว่า เราจะมีการรับประกันโครงสร้าง มีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้กับลูกค้าอยู่แล้ว เพราะนั้นถ้าเกิดใครซื้อคันนี้หรือว่ากำลังเลงตัวรถรุ่นนี้อยู่ ซื้อไปมั่นใจได้เลยว่าคุณได้รถสวยกลับบ้านแน่นอน อันนี้คือตัวบอดี้ด้านหน้าของ HR-V ตัวนี้นะครับ โครงสร้างเนี่ยเราก็จะไล่กันดูรอบคันอยู่แล้ว มันจะดูแค่ในตำแหน่งตอนหน้าอย่างเดียวก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวด้านข้างกันบ้างครับ สีเนี่ยสวยเดิมเสมอกันจะรดทั่วทั้งคัน แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยคิ้วซุ้มล้อเป็นสีดำด้านนะครับ ส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยตัวนี้จะเป็นแม็กอลลอยสี two-tone แล้วก็ตัวยางที่ใส่อยู่จะเป็นยางโยโกฮาม่า ดอกยางยังเหลืออีกเยอะครับ สำหรับตรงนี้เราไม่ต้องเปลี่ยน สามารถใช้งานได้อีกหลายปี จะเป็นตัวยางปี สองพัน ยี่สิบสอง ส่วนถ้าเกิดอย่างพวกตัว E เนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้น เพราะนั้นหลายคนอาจจะหวังหรือว่าอาจจะเห็นเป็นตัวพวกแบบเลนวอชมันยังไม่มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ และก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ฟิล์มติดมาแล้วจากโรงงาน คิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วจากโรงงาน หลังคงหลังคาทุกอย่างสวยเดิมทั้งหมด คราวนี้เดี๋ยวให้ดูด้านในกันบ้างครับ สำหรับตัวภายในเนี่ย ถ้าเกิดขอบตะเข็บด้านข้างตัวรถเนี่ย ดูตัวรอยเม็ดองเม็ดอาร์คตรงนี้ได้เลยฮะ เม็ดอาร์คกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจน แล้วก็ไม่มีเม็ดใดบิดเบี้ยวผิดรูปไปจากตัวเม็ดอื่น ยางขอบประตูนี่ก็จะเป็นของเดิม อันเนี้ยมันจะเป็นรถในลักษณะประเภทการใช้งานแบบไหนก็ตามแต่ แต่อย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดในกรณีพอเวลามันเป็นมือสองเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่า ถ้าเกิดอย่างตรงเนี้ยมันไม่เกิดการซีด ไม่เกิดการแห้ง ไม่เกิดการกรอบ รถมันจะจอดอยู่ในที่ร่มอย่างดี คราวนี้เนี่ยจุดเด่นอีกอย่างก็คือตรงนี้ครับ ตัวมือเปิด มันจะ slope ไปด้านข้างกับตัวรถแบบนี้ แล้วก็ในกรณีการนั่งโดยสารในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ย ถือว่าพื้นที่กว้างขวางเหลือเยอะ แล้วก็พวกบงพวกเบาะอะไรพวกนี้สามารถพับเก็บได้ เป็นแบบ หกสิบต่อสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวตำแหน่งของด้านในเราค่อยมาเน้นย้ำตรงนี้กันอีกทีหนึ่งซอกด้านในข้างประตูทุกอย่างเดิมหมด แน่นอนนะ หนึ่งจุดแปด อี แปดห้า รองรับแล้วก็เติมได้ หรือจะเป็นอย่างพวก เก้าห้าเก้าหนึ่ง เหมือนเดิมอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน ส่วนด้านหลังนี่นะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่สาม เสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลาม แล้วก็โคมไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ มันทำหลอดมาด้านในเนี่ยสวยนะฮะ จะเป็นในลักษณะเหมือนรังผึ้งสวยมากตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโคมลมดำเนี่ยมันจะสวยกว่านี้เยอะเลย แล้วก็พวกโลโก้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุด กล้องมองหลังตัวนี้มีอยู่แล้วแน่นอน ถึงจะเป็นตัว E ก็มีมาให้นะครับ พื้นที่ในตำแหน่งตอนที่สามหรือว่าตอนหลังเนี่ยนะฮะ หรือห้องบรรเจ็บอ่าบรรจุสัมภาระเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้เยอะ จะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าในลักษณะตัวรถพวกนี้คือมันจะใกล้เคียงกับแจ๊ส เพราะว่าอย่างตัวเบาะเนี่ยพอเวลามันพับไปปุ๊บ มันจะเป็นตัวระนาบเดียวกับตัวพื้นรถนะครับ ส่วนในตำแหน่งด้านใต้แผ่นกันลองอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยางอะไหล่สำรอง เป็นล้อกระทะแบบธรรมดานะครับ ด้านนงด้านในไส้นงไส้ในทุกอย่างเดิมหมด คือรถอะมันสวยมากนะฮะ แล้วอีกอย่างเนี่ยพอเวลามันผ่านไปสักประมาณหกปีเจ็ดปีเนี่ย สภาพมันยังคงที่อยู่แบบนี้ได้ ถือว่าเป็นอะไรแบบหายากกว่าตัวเกรดรุ่นอื่นเยอะ มันอาจจะซื้อแพงหรือซื้อเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่วันนี้คุณลูกค้าจะทราบได้อย่างก็คือ เราได้ซื้อรถที่สวยจริงๆแน่นอน อันนี้ก็คือจะเป็นตัว body ของ เอช อาร์ วี รอบนอก ช่วงนี้รถในกระแสแบบนี้จะมีเข้ามาหมุนเวียน แล้วก็ให้เราได้รับชมกันแบบเป็นประจำอยู่แล้ว ถ้าเกิดใครชอบใครถูกใจอยากได้เป็นตัวสี แม่สีอย่างนี้แนะนำให้รีบจอง เดี๋ยวต่อไปแอมพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ ด้านในกันบ้างครับสำหรับตัวคอนโซลเนี่ยการออกแบบมันก็จะเป็นในลักษณะรูปลักษณ์ของตัวรถแบบใหม่ ที่เราไม่ได้เห็นจนแบบคุ้นตากันมากนักนะครับ ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ แต่ตรงเนี้ยที่ไม่เหมือนกับตัวรุ่นหนึ่งก็คือพวกช่องแอร์นะฮะอันนี้คือช่องแอร์หมดเลยนะครับ ที่มันมีปรับอะไรแบบเนี้ยพวกนี้คือช่องแอร์ทั้งหมด แล้วก็จะมีเก๊ะเก็บของนะฮะด้านหน้าหนึ่งช่อง คราวนี้เนี่ยสำหรับตัว media เนี่ยหรือจอ touch screen เนี่ยอันนี้คือของเดิมมาจากโรงงานนะครับ ในลักษณะพวกจอแบบนี้มันจะมีอยู่ สอง รุ่นที่เราเห็นกันบ่อย หนึ่ง ก็คือจะเป็น HR-V สอง ก็คือจะเป็นตัว บี อาร์ วี ดันให้ดูกล้องมองหลังหน่อยนะครับสำหรับตัวกล้องมองหลังเนี่ยก็สามารถปรับตัวเส้น guideline แล้วก็ระดับมุมมองสายตาเราได้ จะเป็นทั้งหมด สาม มุมมอง แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเส้น guideline เนี่ยคือมันยังไม่ได้มีการทำให้มาแบบเลี้ยวตามพวงมาลัย ก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่แบบนี้เลย ส่วนถ้าเกิดอย่างหลักๆ ก็จะมีบลูทูธและก็ เอช ดี เอ็ม ไอ กับตัว เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ส่วนระบบปรับอากาศเนี่ยจะได้มาเป็นแบบออโต้นะครับ จะเป็นเหมือนในลักษณะของตัวจอดิจิตอลแสดงอุณหภูมิความแรง ระดับการปล่อยตัวพัดลมแอร์แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นตัว Engine Start ส่วนถ้าเกิดอย่างเกียร์เนี่ยมันจะมีออกมาเป็น สอง รุ่น ก็คือตัวรุ่นอันที่ หนึ่ง ตัว S ก็คือเกียร์สปอร์ต ส่วนถ้าเกิดอย่างอันปกติก็คือจะเป็นตัวเกียร์เกียร์ D ก็คือเดินหน้าปกตินะครับ แล้วก็จะได้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold อันนี้เป็นอะไรที่ดีมาก หลายคนอยากได้ตรงนี้กันเยอะ ถ้าเกิดซื้อกับพวกรถพวกรุ่นในลักษณะประเภทนี้นะ ส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ยจะได้มาเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ หุ้มหนังสีดำ ด้านหลังพวงมาลัยก็จะมี paddle shift มาให้ แล้วก็ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นพวกมัลติมีเดียเกี่ยวกับตัวระบบเครื่องเสียง ส่วนฝั่งด้านขวามืออันนี้จะเป็นตัว cruise control นะครับ แล้วก็จะมีตัวปุ่ม Econ Mode กันลื่น พวกกระจงกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า ส่วนตัวเบาะเนี่ยอย่างที่เราดูไปโดยแบบเบื้องต้นเมื่อด้านนอกสักครู่นี้ ก็คือจะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย สภาพเนี่ยไม่มีการนั่งนะฮะอาจจะเป็นรอยแตกนิดหน่อยก็คือขอบตะเข็บด้านข้างตรงที่เย็บตรงนี้ แค่นั้นเอง ที่เหลือเนี่ยพนักพิงหรือว่าจะเป็นตัวเบาะตอนที่หลังเนี่ยสวยกริบเหมือนเดิมทั้งหมด แล้วก็สำหรับเลขไมล์นะฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยกิโลเมตร รถอายุ เจ็ด ปี รถอายุ เจ็ด ปีไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล ตีซะว่าปีละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร นะครับสำหรับตัว HR-V คันนี้ปี สองพันสิบแปด โอ้โห สวยจริงพร้อมใช้ ใครหาอยู่ใครชอบใครถูกใจสำหรับ HR-V ที่อ่านกำลังรีวิวอยู่ตอนนี้ ไม่ควรช้าเป็นอันขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับกันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ จบกันไปอีกคันหนึ่งนะฮะ รถสวยๆ มือสองคัดเกรด A มีคุณภาพ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า HR-V คันนี้ พอที่จะมีลูกค้าในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดที่กำลังรับชมอยู่ ไปสะกิดต่อมความอยากได้ตัวนี้อยู่แล้วหรือเปล่า วันนี้เนี่ยที่อ่านบอกในช่วงต้นคลิปว่าราคามันหายไปครึ่งต่อครึ่ง นั่นคือมือหนึ่งมัน เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน วันนี้มือสองเอาไปในราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดอย่างลูกค้ารายได้ประมาณไม่เกิน สองหมื่น หรืออยู่ในเรทประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นเจ็ดพัน สามารถซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม แล้วของเราเนี่ยมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการจัดส่งตัวรถให้ฟรีทั่วประเทศ ถ้าเกิดสนใจ เอช อาร์ วี คันนี้ เบอร์ด้านใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ ปฏิพัทธ์ ออโต้ ติดต่อพวกเราได้เลย แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ